قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى أيضا كل نفس ذائقة الموت إنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับ ก่อนอื่นขอสุโกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราได้มีโอกาสพบกัน ในเรื่องราวของ หน้าที่ของผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เรา ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ทุกคนรู้ ทุกคนตระหนัก ว่าเราคือคนสองโลก เราต้องกลับคืนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ว่า เราจะทำอย่างไร ในวันที่เรากลับคืนไปสู่พระองค์นั้น เป็นวันที่เราดีอกดีใจ นะครับเนื่องจากว่าเราได้ทำหน้าที่ ในดุนยานี้อย่างสมบูรณ์ นะครับในรุกนอิสลาม5ประการ อะกีดะห์ หลักความเชื่อของเราถูกต้อง ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นในดุนยานี้ เราไม่เป็นคนที่ขายศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น เมื่อเราและท่านทั้งหลายรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะต้องพยายามเคร่งครัด ในคำสอนของอิสลาม5ประการ เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของหลักความเชื่อเรื่องของ อีมานที่มีต่อพระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าในสังคมปัจจุบันนี้ เราจะเห็นได้ว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นมากมายก่ายกอง แม้กระทั่งสงครามที่กำลังเกิดขึ้น นะครับทางรัสเซียกับยูเครนแล้วก็ทางซูดานด้วยกัน นี่มันเป็นเรื่องราวที่เราทุกคนจะต้องรับรู้แล้วว่า สัญญาณวันกิยามะฮ์นั้นมันเกิดขึ้นแล้ว พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ คำพูด ของ คนระดับหัวหน้าตาบีอีน ก็คือท่านมาเล็กบินดีนาร์รอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านบอกว่า ท่านผู้นี้เป็นมินซาดาติตาบีอีน เป็น นายของบรรดา กลุ่มชนตาบีอีน ก็เป็นผู้อาวุโสที่ได้รับการให้เกียรติ นะครับ ท่านบอกไว้เนี่ยท่านพูดเอาไว้เนี่ย กินใจมากครับ ท่านบอกว่า คอรยันนาสุ มินัดดุนยา วะลัมยะซูกูนะอัตยบะไซน ฟีฮา มนุษย์เราเนี่ยพี่น้องครับ ออกจากดุนยานี้ไป โดยที่ไม่ได้ลิ้มรสถึงความดีงามสักสิ่งหนึ่ง ในดุนยานี้ นะครับ ก็ลู บรรดา เหล่าซอฮาบรรดาตาบีอีนก็ถามว่า วะมาฮุวะ ยาอะคียะยาอะบายะยา อะไรเล่า ที่บอกว่า ไม่ได้ลิ้มรส ถึงความดีงามในดุนยา ก็ละ ท่านก็ตอบว่า อะมะอาริฟะตุลลอฮ์ ฟิตะอาลา พี่น้องครับรสชาติที่อร่อยที่สุด ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ก็คือ ความเข้าใจในอัลลอฮ์ รู้จักอัลลอฮ์อย่างถ่องแท้ ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานริสกี อัลลอฮ์เป็นผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างดุนยาและก็สร้างอาคิเราะห์และสร้างปัจจัยยังชีพให้กับบ่าวของพระองค์ด้วย ฉะนั้น ยะนี อัตยบุมาฟิดดุนยาวะฮุวะอัลอิลมุบิลละห์ ที่ดีที่สุด ในดุนยานี้ก็คือ ความรู้และความเข้าใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมินฮาซาอัลกบัส เรื่องเหล่านี้แหละครับ ท่านไซคุลอิสลาม อามัด บินอับดุลฮาลีมบินตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้ดึงเอามาถึงความหมายอันเนี้ย ว่า อินนะฟิดดุนยา ในโลกดุนยาเนี้ย ญันนะตันมันมีสวรรค์อยู่ พี่น้องครับ มันลัมยัดคุลฮา ลัมยัดคุลินญันนะอัลอาคิเราะห์ ใคร ที่เขาไม่ได้เข้าสวรรค์ในดุนยานี้ เขาก็ไม่มีสิทธิ์ในการที่จะได้สวรรค์ในอาคิเราะห์ ฉะนั้น วะยันนะตุดดุนยา สวรรค์ในดุนยานั้นคืออะไร ฮิยะญันนะตุอีมานุบิลลาห์ คือสวรรค์แห่งการที่เรา ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้า นี่คือสวรรค์ในดุนยานี้ การอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น ญันนะตุมะริฟะติลลาฮิอะลาฮะกีกะติ วะญันนะตุอิคลาซิลิลลาห์ ญันนะตุอิสติญาบะติลิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ สวรรค์ในดุนยา นั้นก็คือสวรรค์แห่งการอีหม่านต่อพระผู้เป็นเจ้า ตัวอย่างเช่น เราเนี่ย พี่น้องครับ ได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์อย่างหนัก แต่ว่า เราไม่เคยบ่น ไม่เคยปริปาก มิหนำซ้ำเนี่ย ดีใจ กับการทดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังไงล่ะครับ พอคิดถึงการทดสอบของอัลลอฮ์ที่มีต่อเราเนี่ย เรานึกเลย การใช้ชีวิตของเรา ที่ผ่านมานั้นน่ะ40 ปี 50 ปี ใช้ชีวิตในสภาพที่ไม่ได้รับรู้ในเรื่องราว ของอาคิเราะห์เลย ใช้ชีวิตอย่างเสเพ รุกนอิสลาม5ประการไม่เคยรับรู้อะไรทั้งสิ้น เวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเรา เราได้คิด เราได้พิจารณาและเราก็ได้ตรึกตรอง ก็ต้องถือว่า ต้องขอบคุณอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ให้ผมได้โดนกับบาลา เพื่อจะได้เตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ เพื่อจะได้ขออิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ทดสอบเราให้โดนบาลา เราอาจจบชีวิตอย่างชั่วร้าย อาจจะจบชีวิตในสภาพที่อัลลอฮ์ไม่ยินดีต้อนรับ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการที่เรา จะเป็นบ่าวอย่างนี้ได้นั้นนะพี่น้อง ต้องแบ่งเวลา ในการที่จะอ่าน ในการที่จะดูความหมาย ทั้งกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าหากว่าเราไม่แบ่งเวลาในการที่จะเรียนรู้ ไม่แบ่งเวลา ในการที่จะอ่านกุรอานและดูความหมาย เวลาได้รับบาลาเนี่ย เราอาจจะตำหนิอัลลอฮ์อาจจะบ่นอาจจะไม่พึงพอใจ แต่ถ้าหากว่าเราใช้เวลาในดุนยานี้ นะครับวันละสัก1 ชั่วโมงดูเรื่องราวของศาสนาทางทีวีแล้วก็อ่านกุรอานและดูความหมายเนี่ยพี่น้องครับจะเกิดวิกฤตอะไรก็ช่างในโลกดุนยานี้ท่านจะไม่มีคำว่าบ่นหรือตำหนิอัลลอฮ์เลย ทำไมล่ะครับบุคคลที่เวลาได้รับกับบาลาเวลาได้รับกับการทดสอบจากอัลลอฮ์ เขาก็คิดถึงชีวิตของเขาที่ผ่านมาจนกระทั่งอายุย่างเข้ามา 60-70 เนี่ย เขาคิดถึงริซกี ปัจจัยยังชีพที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเราอย่างมากมายก่ายกองจะเป็นอากาศจะเป็นน้ำจะเป็นสิ่งต่างๆที่เราได้กินได้ใช้ไปพอคิดถึงเหล่านี้แล้วเนี่ย เราไม่สามารถในการที่จะตำหนิอัลลอฮ์ได้เลยแล้วก็ภูมิใจกับการได้รับบาลาครั้งนี้ได้ มีโอกาสเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอมีโอกาสได้เตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ บาปกรรมของเรามันก็จะหลุดไปหลุดไปหลุดไป เวลาได้รับกับเนียมัต ก็ไม่ดีใจ ทำไมไม่ดีใจล่ะ พอเราจะดีใจได้ยังไงกับเนียมัตอันเนี้ย พอได้รับผลกำไรในการทำธุรกิจ ได้รับผลกำไรในการประกอบอาชีพ นะครับมากมายก่ายกองเราก็คิดถึง สิทธิ8ประเภทที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน คนยากไร้คนยากจนฟากีรมิสกีนหญิงม่ายที่สามีตายแล้วก็ทิ้งลูกหลานไว้มากมายก่ายกอง สิทธิเหล่านี้เขาก็มีที่เราได้ปัจจัยครั้งนี้เราก็จ่ายไป นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ ให้พยายามศึกษาให้พยายามเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาจนกระทั่งมีความเข้าใจพอเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาแล้วเนี่ย มันจะเกิดวิกฤตจะเกิดบาลามากมายแค่ไหนก็ช่างครับพี่น้อง เราสามารถที่จะเอาความรู้และความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนานั้น มากำกับชีวิตเราได้ พี่น้องผมจะยกตัวอย่างให้พี่น้องมองเห็นภาพว่า บ้าน ที่ไม่มีอิสลามในการดำเนินชีวิตเนี่ย พี่น้องครับบ้านเหล่านั้นน่ะจะมีความสุขได้ไหม ผมต่อให้มีเงินกี่ร้อยล้านก็ช่าง แต่ถ้าในบ้านไม่มีอิสลามแล้วนะ นั่นคือความหายนะพี่น้อง ทำไมล่ะครับเพราะเวลาเกิดวิกฤตแล้วนะ ไปไหนไม่เป็นเลยไม่รู้อะไรเลยไม่เคยแบ่งเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องตระหนักนะครับทุกคนจะต้องแสวงหาความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قال رب إني إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.